นี้หลายพื้นที่มีเหตุน้ำท่วมอย่างที่พระนครศรีอยุธยามีเหตุสลดชาวบ้านร่ำลือกันว่าเป็นเพราะบันไดอาถรรพ์ตรงนี้แม่ลูกเสียชีวิตตามกันไปในระยะเวลาเพียงแค่ไม่ถึงสองสัปดาห์ค่ะชาวบ้านพากันวิพากษ์วิจารณ์เพราะว่าเกิดเหตุสลดเรื่องราวของอาถรรพ์บันไดบ้านช่วงนี้เขื่อนเจ้าพระยาเร่งระบายน้ำทำให้พื้นที่ตำบลบ้านใหม่น้ำขึ้นเป็นระลอกที่สี่กำนันก็พาลูกบ้านช่วยกันสร้างสะพานแล้วเหลือบไปเห็นนายนิเทศอายุหกสิบสี่ปีร้องโวยวายฟังเสียงชาวบ้านเล่านาทีชีวิตกันหน่อยค่ะ
ก็หนูทำสะพานอยู่ค่ะเนี่ยแล้วหนูเห็นเขาลงมากระไดแล้วเขาหน้าเขาแดงๆแล้วเขาก็ร้องว่าว้าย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 แล้วเขาก็เงียบไป
อ๋อ
แล้วแล้วหนูก็แงะไปก็ไม่มี
ไม่มี
ก็เลยตะโกนเรียกเขาเรียกก็ไม่เท่าไหร่ก็เลยตะโกนเรียกผู้ช่วยเลย
คาดว่าพอนายนิเทศเดินลงมาที่หัวบันไดน่าจะเป็นลมแล้วก็จมน้ำขณะที่ก่อนหน้านี้สองสัปดาห์แม่ของนายนิเทศคือนางบำรุงอายุแปดสิบเจ็ดปีก็จมน้ำเสียชีวิตจุดนี้จุดเดียวกันเลยคือที่บันไดบ้านขณะกำลังช่วยแจกของผู้ประสบภัยน้ำท่วมพอหลังเสร็จงานศพแม่นายนิเทศอยู่บ้านลำพังกระทั่งมาเกิดเหตุร้ายสายมูก็พากันร่ำลือว่านี่เป็นอาถรรพ์ที่แม่ห่วงลูกชายหรือเปล่าต้องใช้ชีวิตอยู่คนเดียวก็เลยมารับลูกชายไปอยู่ด้วยจมน้ำเสียชีวิตในจุดเดียวกันก็เป็นเหตุที่น่าพิศวงว่าทำไมถึงต้องเป็นตรงนี้หรือว่าจะมีน้ำวนอยู่บริเวณบันไดนะคะก็พากันเร่งตรวจสอบหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ